ครับผมและที่จบไปนะครับกับการแสดง The Evolution of Imagine นะครับเป็นการโชว์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจินตวิศวกรรมมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับเพื่อสื่อให้เห็นถึงความก้าวหน้าแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลา สี่ วันนี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่ว่า New Era ก้าวใหม่ครบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ ที่คณะผู้จัดงานได้มุ่งเน้น และคัดสรรในรายละเอียด และคุณภาพนวัตกรรมต่างๆ ให้ครอบคลุมเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภค ที่มีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย และกำลังมองหาที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ
ครับผมโดยการจัดงานในแต่ละครั้งนะครับผมผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์และทางด้านของธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับยังคงให้ความเชื่อมั่นและให้การสนับสนุนนะครับด้วยการเข้าร่วมออกบูธแสดงสินค้านะครับอีกทั้งเสียงตอบรับนะฮะจากผู้เข้าชมงานในแต่ละครั้งที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้การจัดงานที่ผ่านมาในทุกๆครั้งประสบความสำเร็จดีมากๆเลยครับ
ค่ะ และที่สำคัญการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า นี้นะคะ จัดขึ้นค่ะ ภายใต้สโลแกนที่ว่า ครบที่สุดทุกที่ทุกทำเลทุกราคาหาได้ที่นี่ค่ะ กว่า หนึ่งพัน โครงการคุณภาพ สี่ วันเต็มๆ ซึ่งรวบรวมนำเอาสินค้าและบริการด้านอสังหาริมทรัพย์หลากหลายประเภทค่ะ มาไว้ภายในงานนี้ เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานด้านอสังหาริมทรัพย์และบริการที่เกี่ยวเนื่องและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับกับผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธานการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า คุณสมนึกตันทเทิดธรรมนะครับขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับผม
ครับกราบเรียนท่านพณท่านวิสุทธิ์ศรีสุวรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาทิตย์พีชานนท์ นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร คุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิต นายกสมาคมอาคารชุดไทย คุณพรนฤทธิ์ ชวนชัยสิทธิ์ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ท่านผู้ประกอบการ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน กระผมนายสมนึกตันทเทิดธรรม ประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า ในวันนี้ เกือบสองทศวรรษที่สามสมาคมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยอันได้แก่สมาคมบ้านจัดสรร สมาคมอาคารชุดไทย และสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ได้ทำงานร่วมกันเพื่อผลักดันให้ภาคอสังหาริมทรัพย์มีการขยายตัว ส่งเสริมให้ประชาชนได้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยของตัวเอง และสนับสนุนธุรกิจของเหล่าสมาชิกผู้ประกอบการให้เติบโต ผ่านความพยายามในหลายรูปแบบ งานมหกรรมบ้านและคอนโดคือหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนี้ สมาคมจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปีละสองครั้ง และทุ่มเทงบประมาณในการจัดแต่ละครั้งกว่า สามสิบ ล้านบาท โดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรสมาชิกผู้ประกอบการกว่า สองร้อย บริษัท มากกว่า ห้าร้อย บูธ บนพื้นที่การจัดงานหนึ่งตารางเมตร เพื่อนำสินค้าคุณภาพกว่า หนึ่งพัน โครงการ มาให้เลือกซื้อในงานนี้ อีกทั้งยังมีสถาบันการเงินชั้นนำ นำสินทรัพย์และทรัพย์สินประเภท เอ็น พี เอ มาร่วมแสดงจำนวนมากจนวันนี้งานมหกรรมบ้านและคอนโด จึงกลายเป็นงานแสดงสินค้าและบริการด้านอสังหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ผู้ซื้อและผู้ขายสินค้าด้านที่อยู่อาศัยทั่วประเทศมารวมกัน โดยงานในครั้งนี้ทั้งสามสมาคมได้จัดขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์ New Era นะครับก้าวใหม่ ครบคุ้ม ครบพื้นที่ เพื่อสื่อกับผู้บริโภคว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ผู้บริโภคจะได้พบกับโครงการใหม่ๆ ที่เหล่าผู้ประกอบการได้นำมาเปิดตัวภายในงานนี้นะครับ ตอกย้ำถึงโอกาสทองครั้งสุดท้ายของปีนี้ ที่ผู้ซื้อจะได้รับประโยชน์เต็มๆจากโปรโมชั่นพิเศษ หลากหลายรูปแบบที่ Developer จำนวนมากแข่งขันกันออกมา คณะผู้จัดงานมั่นใจว่างานในครั้งนี้จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยมีการคาดว่าจะมียอดคนเดินงานมากกว่า หนึ่งแสน คน มียอดขายตลอดงาน สี่ วัน มากกว่า สี่พัน ล้านบาท และมียอดขายต่อเนื่องหลังงานอีกไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท รวมทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท นอกจากนี้ในส่วนของสามสมาคม ผู้จัดงานก็ได้จัดโปรโมชั่นใหญ่นะครับ เป็น Big Surprise สำหรับผู้โชคดีที่ซื้อที่อยู่อาศัยในงาน จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลบัตรทำงานส่วนลดเงินสด มูลค่า หนึ่งล้านบาท และเครื่องใช้จาก Panasonic รวมมูลค่ารางวัลทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนบาท งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันพฤหัสบดีที่ หก ถึงวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาบริเวณโซน C ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ของพลาซ่า ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ สุดท้ายครับ งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ หากปราศจากความร่วมมือร่วมใจของเหล่าผู้ประกอบการ สถาบันการเงิน และบริษัทผู้ให้การสนับสนุน จัดงานและคณะทำงานจากสามสมาคมทุกท่านนะครับ โดยมีผู้สนับสนุนหลักนะครับ คือกลุ่มบริษัท Panasonic ประเทศไทย บริษัท อี พี Ceramic จำกัด ธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน บริษัทซิกมาอิมพอร์ตจำกัด และมีผู้สนับสนุนทางการเงินนะครับ การเคหะแห่งชาติ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน ธนาคารซิตี้แบงก์ และกลุ่มบริษัทออมสินจำกัด และมีผู้สนับสนุนที่เป็นสื่อมวลชนนะครับ จากบริษัทเทอร่ากรุงเทพจำกัด นิตยสารโฮมไบเออร์ไกด์ บริษัท Prop Tomorrow จำกัด บริษัท Think of Living จำกัด นิตยสาร Construction Variety นิตยสารอาคารและที่ดิน Monthly นะครับ นิตยสารวัดดะอาคารวันนี้ นิตยสาร Life and Home บริษัท Dot Property จำกัด ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ และข้อมูลบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด บัดนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า อย่างเป็นทางการด้วยครับ ขอบคุณครับ ครับท่านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยคุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์ท่านนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรคุณอาทิตย์ปรีชานนท์นายกสมาคมอาคารชุดไทยคุณประเสริฐไอบุญยสาธิตประธานจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่สามสิบห้าสมนึกตันทเทิดธรรมคณะกรรมการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานมหกรรมคอนโดซึ่งเมื่อกี้ทางท่านประธานจัดง
ก็บอกว่าครั้งนี้จัดเป็น ครั้งที่ สามสิบห้า แล้ว แล้วก็จัดมาเกือบสองทศวรรษแล้ว จริงชื่อมหกรรมบ้านและคอนโดนั่นก็กลายเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างติดตลาดแล้วนะครับ ก็ทุกคนคงจะได้รับรู้รับทราบ การจัดกิจกรรมต่างๆ ตามที่เมื่อกี้ท่านประธานจัดงานได้นำเสนอท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านไปแล้วนะครับ ก็จริงๆก็จัดทุกปีที่เมื่อกี้บอกปีละสองครั้ง เมื่อก่อนก็จัดปีละครั้ง คงจะต้องการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั้งหลายที่ต้องการที่จะมาพบมาเจอเจอกันแล้วก็ซื้อสินค้าราคาที่ หลากหลายนะครับ ที่สามารถที่จะ afford ได้นะครับ ก็การจัดงานครั้งนี้นะครับ ผมก็คง ผมเชื่อว่าคงจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นที่เคย จัดมาในครั้งก่อนๆนะครับ สำหรับการเติบโตของภาคอสังหาริมทรัพย์นั้น มีส่วนสำคัญนะครับ มาจากการ ทำงานกันอย่างเข้มแข็งของสามสมาคมหลักครับ ซึ่งได้ ร่วมมือร่วมใจกัน รวมทั้งภาครัฐนะครับ ซึ่งได้มีส่วนสำคัญ ในการทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลังปี เก้าเจ็ด นะฮะ ปี นั่นนะก็มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งคุณสัมมากิตสินเนี่ยเป็น กรรมการผู้จัดการตั้งแต่ หลายปีมาแล้วนะครับ ก็สารงานต่อเนื่องมาโดยตลอด ในเวทีของศูนย์ข้อมูลนั้นจะมี ผู้แทนของทั้งภาคเอกชน โดยเฉพาะทั้งสามสมาคม มีภาครัฐนะครับ ก็จะเป็นสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ธนาคารประเทศไทย กระทรวงการคลัง มหาดไทย สำนักงานสถิติทั้งหลายเนี่ย เพื่อที่จะเข้ามา ดูแลสารเชื่อมโยงนโยบายทั้งหลายเนี่ยให้มีความสมดุลกันนะครับ ถ้าสังเกตระยะหลังนี้เราหลังจากที่เราได้มีประสบการณ์ที่ ค่อนข้าง สั่นสะเทือนนะครับ ตั้งแต่หลัง เก้าเจ็ด มาฟองสบู่แตกนั่นนะหลังจากนั้นมาเนี่ยเราพอ settle ศูนย์ข้อมูลอสังหาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเหตุการณ์เช่นนั้นไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจะมีการส่งสัญญาณเตือนกันเป็นระยะระยะให้อุปสงค์อุปทานนั้นอาจจะเกิดความสมดุลกันนะครับ ศูนย์ข้อมูลนั้นก็จะเป็นตัว support อย่างดี เป็นมือไม้ของรัฐบาลนะครับ ที่จะสำรวจ ปริมาณ ของบ้านที่อยู่อาศัยของแต่ละประเภททั่วทุกภูมิภาค โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพปริมณฑลและก็ในหัวเมืองใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับที่ มาสนับสนุนในการจัดทำนโยบายนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นถ้าเกิดว่าช่วงที่ไหนที่มันปกติ เราก็อยู่กันอย่างปกติ ช่วงไหนมันซบเซามากก็ใส่ยาเข้าไปหน่อย ก็หลังจากที่ใส่ยาไปแล้วเนี่ยช่วงนี้เราคิดว่าเราแข็งแรงพอ ฉะนั้นก็ เราก็จะปรับนโยบายไปคือการที่จะกระตุ้น โดยตรงนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนมา ขึ้นพวกแผนงานโครงการทั้งหลายที่เป็นการลงทุนภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ อี ซี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเส้นทางคมนาคม ทุกทุกไม่ว่าจะเป็นบกเรือ หรือว่าอากาศทุกเส้นทางนั้นจะเป็น ตัวสำคัญนะครับที่จะเป็นการขยายความเป็นเมืองเนี่ยให้มันแทนที่จะกระจุกตัวอยู่เฉพาะในเขตกรุงเทพปริมณฑลนั้น ก็จะกระจายไปทั่วทุกทุกแห่งในประเทศไทย ฉะนั้นการต้องการความที่อยู่อาศัยนั้นก็จะขยายไปตามโครงข่ายคมนาคม ที่กระจายกระจายกันอยู่นะครับ ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน สิบสอง เส้นทางบวกอีกสองนะครับภูมิภาคอีกสิบห้าเส้นทาง ก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายปีแล้วแล้วก็ โครงการนี้ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่หลายจำนวนไม่น้อยจะแล้วเสร็จ ภายในประมาณปี หกสี่เป็นส่วนใหญ่นะตรงนี้ก็ จะเป็นโอกาสนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการผู้พัฒนา โครงการอสังหาริมทรัพย์ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคงจะเป็นเรื่องที่พวกเราสนใจกันอยู่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ ออกกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตระหนกอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิม มีกฎหมายสองฉบับกฎหมายภาษีโรงเรือนและที่ดินแล้วก็กฎหมายภาษีบำรุงท้องที่ สองฉบับนั้นมันจะมีข้อข้อด้อยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งใช้มาเป็นเวลานาน แล้วก็กฎเกณฑ์กติกาทั้งหลายที่ผ่านมานั้นมีช่องว่างช่องโหว่ มากพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสเอาสองฉบับนั้นนะ มาปรุงแต่งรวมเป็นฉบับเดียวกันเป็นภาษีทรัพย์สิน ซึ่ง นโยบายรัฐบาลนั้นก็ต้องการที่จะดูแล ในเรื่องภาษีทรัพย์สินอยู่แล้วภาษีทรัพย์สินของเราเนี่ยต่ำมากไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนแรกภาษีมรดกนั้นออกไปแล้วภาษีการรับให้ออกไปแล้ว ก็เหลือภาษีที่ในสิ่งปลูกสร้างซึ่งขณะนี้อยู่ในชั้นพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ หลายจุดหลายประเด็นนะครับที่ทางฝั่งผู้บริโภคก็ดีผู้ประกอบการก็ดีสมาคมผู้คุ้มครองบริโภคก็ดีนั้นได้ส่งประเด็นต่างๆมาเราก็ได้รวบรวมไว้แล้วก็เอามาพิจารณาในชั้นกฤษฎีกาซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมี กระบวนการต่อไปนะครับจากกฤษฎีกาก็จะไปสนชนะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งกรรมาธิการ เดิมทีก็ตั้งใจว่าจะใช้งาน ต้นปี หกสิบ ตอนนี้ก็ต้องรอดูความเป็นไปได้ที่จะทำ ที่จะทำให้เกิดผลในขณะนั้น ที่ผมบอกว่าไม่ต้องตระหนกก็เพราะว่าจริงๆแล้วในภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนั้น เราดูการกระจายตัวของการถือครองทรัพ สินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่ ใช้เพื่อการเกษตรหรือใช้เพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคือเราจะเวฟให้คือพวกที่ไม่ถึงห้าสิบล้าน นะแปลงไหนที่ไม่ถึงห้าสิบล้านก็ไม่เก็บที่อยู่อาศัยบ้านหลังแรกนะครับที่ไม่ถึงห้าสิบล้านไม่เก็บพวกนี้มีเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถือว่าตรงนี้สนับสนุนให้ประชาชนทุกคนนั้นมีปัจจัยสี่คือเรื่องที่อยู่อาศัย นะส่วนใครที่ เกินห้าสิบล้านก็มีอยู่จำนวนหนึ่งอันนี้ก็จำเป็นนะที่จะต้องเก็บภาษีในอัตราที่คิดว่ายอมรับกันได้ ส่วนคนหลังที่สองนั้นอันนี้นะฮะก็ถือว่ามีเกินความจำเป็นนะก็อาจจะมีการจัดเก็บนะครับในอัตราเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งเรามีอัตราเพดานครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีข้อยุติอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เราจะจัดเก็บได้จริงๆก็คือพวก พาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมซึ่งจัดเก็บกันจัดเก็บกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับบางรายการก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยบางรายการอาจจะลดลงเล็กน้อยแต่ทั้งหมดนี้รัฐบาลไม่ได้มุ่งเน้นนะครับที่ว่าจะเก็บภาษีในส่วนนี้ให้เป็นกอบเป็นกำ เพียงแต่ว่าจะทำให้มันเข้าสู่ระบบลดความเหลื่อมล้ำให้มีการกระจายการถือครองมากยิ่งขึ้นนะครับเราหวังว่าคนจะใช้ คนจะปล่อยที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยคงจะน้อยลงนะฮะน้อยลงก็มาใช้ประโยชน์เองไม่ใช้ประโยชน์เองก็ปล่อยให้เช่าหรือไม่ก็ขายจะทำให้ supply เนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดมากขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ก็จะถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สมดังเจตนารมณ์ของรัฐบาลก็เรียนให้ท่านสบายใจได้นะครับโดยเฉพาะพวก ผู้บริโภคทั้งหลายที่ซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นงานนี้วันนี้วันหน้าอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ถึงห้าสิบล้านนี่นะครับก็ ไม่ต้องห่วงนะครับรัฐบาลจะเวฟให้ไม่ต้องเสียภาษีครับในการนี้ก็คิดว่าเราจะมีรายได้เนี่ยที่เป็น ที่ไป support ท้องถิ่นเนี่ยประมาณสัก จริงๆเดิมทีก็มีอยู่ สามหมื่น ล้านเศษตรงนี้ก็เพิ่มอีกประมาณสัก สามหมื่น กว่าแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมาส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจาก พาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมบ้านที่ได้ประมาณสัก สามหมื่น เกษตรได้ไม่ถึงห้าสิบล้านด้วยซ้ำ ที่เหลือก็ ประมาณ สามหมื่น ก็จะอยู่ในส่วนของพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม ตรงนี้ก็ขอให้ท่านคลายความกังวลนะครับตรงนี้ก็จะทำนอกจากจะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำทำให้ระบบการถือครองนั้น เป็นไปอย่างเป็นธรรมมากขึ้นคนถือครองทรัพย์สินต่ำก็เสียภาษีต่ำหรือไม่ต้องเสียใครเสียสูงใครถือครองทรัพย์สินสูงก็เสียมากขึ้น ถือว่าเป็นอัตราภาษีก้าวหน้านะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะทำให้ท้องถิ่นนั้นมีโครงสร้างของรายได้ที่ดีขึ้นจากปัจจุบันนี้ท้องถิ่นมีรายได้จากตัวเองนี่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่ารัฐบาลก็ส่งตลอด ตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อระยะยาวๆไปเนี่ยนะครับก็เมื่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วห้าปีสิบปีข้างหน้านั้นก็ ขึ้นกับนโยบายของท้องถิ่นแล้วว่าที่จะปรับปรุงอัตราภาษียังไงแต่อย่างไรก็ตามจะเกินอัตราภาษีเพดานที่กำหนดอยู่ท้ายกฎหมายไม่ได้นะครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับก็เรียนให้ทราบนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเวลานี้ก็ยังเผชิญความท้าทาย รับมือกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวอย่างค่อนข้างเปราะบางนะครับประเทศไทยนั้นยังคงประสบปัญหาเชิงโครงสร้างภายในประเทศหลายอย่างที่ต้องแก้ไข หลายทีหลายครั้งนะครับที่ผมได้เรียนทราบว่า สามสี่ อย่างที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะกระทบต่อวิถีชีวิตประจำวันของเรา โครงสร้างประชากร demographic change climate change นะท่านจะต้องปรับเปลี่ยน วัฒนธรรมหรือว่า ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่เพื่อรองรับ การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ นั่นก็คือเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฉะนั้นทั้งสามส่วนนั้นเข้ามากระทบกับวิถีชีวิตประจำวันแล้วก็รัฐบาลจำเป็นที่ต้องนำสิ่งเหล่านี้มาปรุงแต่งนะครับเพื่อที่จะจัดทำเป็นนโยบายเศรษฐกิจมหภาคต่อไปนะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องเตรียมการรองรับไว้นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับการที่สามสมาคมหลัก ของวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยรวมทั้งภาคเอกชนอื่นๆสถาบันการเงิน นะครับศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ศูนย์ข้อมูลเครดิตไทยนั้นได้ร่วมจัดงานกันในวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสเพิ่มทางเลือกให้กับ ประชาชนนะครับสมดังกับธีมของงานนะครับว่าถูกทุกที่ทุกทำเล นะครับก็ขอขอให้ได้รับการสนับสนุนเช่นดังเจตนารมณ์ที่กำหนดไว้ ว่าจะมีคนมาเท่าไหร่แสนหนึ่งแสนคนจะมีคนช็อปในงานนี้สักพันหนึ่งแล้วก็ต่อเนื่องอีกเจ็ดพันหรือรวมแล้วก็หมื่นกว่าถ้าทำนี้ได้ก็ถือว่า น่าจะถือว่าสำเร็จเป็นอย่างดีอย่างยิ่งนะครับ ก็แสดงให้เห็นความร่วมมือของทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนะครับที่จะขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจนะครับไปด้วยกันสมตามกับเจตนารมณ์ของรัฐบาลนะครับที่ต้องการที่จะเดินในแนวประชารัฐนะครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพนะครับตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า อย่างเป็นทางการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้ จะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพณท่านวิสุทธิ์ศรีสุพรรณค่ะที่ให้เกียรติในการเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า อย่างเป็นทางการ และขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีเพื่อร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ สะกิดใจผมรู้สึกดีใจมากเลยนะ
ค่ะ
ไม่ถึงห้าสิบล้านไม่ต้องเสียภาษี
แอบยิ้มมุมปากเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ บ้านเก้าแสนของผมรอดละคุณ
ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นนโยบายภาครัฐนะครับผมที่ก็เรียกว่าดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับผมเพื่อให้ประชาชนมีรอยยิ้มเพราะฉะนั้นฮะทุกท่านในงานนี้นะครับผมถ้ากำลังมองหานะฮะในด้านของบ้าน
ค่ะ
ที่จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุข คุณกำลังเริ่มต้นครอบครัวใหม่ หรือว่าต้องการอีกหนึ่งหลังเพื่อต่อเติมสร้างความสุขให้มากยิ่งขึ้นที่นี่เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
เชิญได้เลยนะครับผมเอาละครับ แล้วก็เข้าสู่ด้านของการเปิดงานอย่างเป็นทางการกันดีกว่านะครับผมในโอกาสนี้กับผมให้ขอเรียนเชิญครับ ท่านนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรคุณอาทิตย์พีชานนท์ขึ้นบนเวทีนะครับ เพื่อร่วมกันทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับผม
ค่ะ และขอเรียนเชิญนายกสมาคมอาคารชุดไทยค่ะ คุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิตค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับอยากให้เรียนเชิญนะครับท่านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยคุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์ครับผม
ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณสมนึกตันทเทิดธรรมค่ะ ประธานการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า ขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ครับ ทางด้านของการเปิดงานของเรานะครับผมต้องขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านนะครับใช้มือขวาของทุกท่านนะครับผม ประทับลงบนแท่นนั่นเองนะครับผมโดยที่ผมใช้สัญญาณนะครับเราจะมานับไปพร้อมๆกันนะครับผมถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับเชิญพี่ๆนักข่าวนะครับผมถ่ายภาพบนเวทีได้เลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับจะมีคิวถ่ายภาพอีกสามคิวนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทุกท่านนะครับก็จะได้พบกับความก้าวหน้าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายก